เอาครับ มาดูกันว่า จะยังขับเป็นอยู่ไหมนะเกือบเดือนไม่ได้ขับเลย ได้กลับบ้านสักทีลูกชาย ลืมคาดสายหมวกกันน็อกนะ ฟาดหมวกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลย ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับ พูดไม่ออก หลังจากที่รถไปนอนอยู่ศูนย์ตั้งแต่ วันที่15ใช่ไหม จนวันนี้นะครับวันที่12เกือบเดือนนะครับ เปลี่ยน ทางศูนย์เขาเปลี่ยนให้2อย่างนะ มี เขาบอกว่าเปลี่ยน shift cam แล้วก็ sim valve นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไอ้ sim valve เนี่ย แต่ผม search ในอินเทอร์เน็ตดูมันคล้ายๆฐานนาฬิกา ก้อนใหญ่ๆเป็นเหมือนแบบแผ่นเหล็กแผ่น อะไรเงี้ย ก็ทั้งหมดเท่าไหร่16 เมตรมั้ง เขาบอกอย่างเมื่อกี้ผมลืมนะ ไม่แน่ใจว่า16 เมตรหรือเปล่า นั่นแหละ ก็เปลี่ยนไปแล้วก็ shift cam นี่ไม่รู้อะไร2อย่าง ปาเข้าไปเกือบเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อยากจะเอาลูกชายกลับบ้านอย่างเดียวเลยผมอะ คือไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานไง ปกตินี่แบบ อยู่บ้านลงมาถ้าไม่ได้ขับอ่ะ ก็ต้องมาดูกันมาเช็ดกันมาปัดฝุ่นกันนะครับ คนที่มีบิ๊กไบค์ก็คงจะเข้าใจกันนะ ก็ไม่ได้ขับแต่ขอให้ เดินผ่านมาได้ปัดฝุ่นหน่อยได้เช็ดหน่อยได้ถูหน่อย ก็ดีแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ว่านี่เกือบเดือน เดือนหนึ่งแล้วกัน ขาด3 วันเองอ่ะ ก็เดือนหนึ่งอ่ะไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะฮะ ไม่ได้เจอกันไม่ได้มองไม่ได้ส่องไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ก็ถามว่าคิดถึงไหมก็โคตรๆนะครับ ก็อยากจะเอากลับบ้านก่อนแล้วก็ส่วนเรื่องจะพูดอะไรนั้นเดี๋ยวค่อย ไปพูดกันอีกทีตอนถึงบ้านแล้ว แต่ตอนเนี้ย คิดอะไรไม่ออกจริงๆครับคือ ผมขอดูอะไหล่เขานะ เขาไม่ให้ดู เขาบอกว่า เนื่องจากว่ามันเป็นคันแรกที่มีปัญหา เลยให้ดูอะไหล่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกิดผมถ่ายรูปไปแล้วเอาไปเผยแพร่แบบนี้ มันจะเสียหายนะครับ ผมก็ถ้าเป็นนโยบายก็ไม่ดูก็ได้ เราก็เคารพในนโยบายของทางศูนย์นะครับ แต่ว่าก็มีเรื่องที่ไม่พอใจอยู่นะ ก็คือศูนย์ทำงานช้า คือนัดผมเอารถเข้าตั้งแต่วันที่15แต่วันที่24อ่ะยังไม่ได้ทำอะไรกับรถผมเลยอ่ะ ถ้าเกิดคุณนัดเอารถเข้าอ่ะตั้งแต่15ก็หมายความว่าคุณพร้อมที่จะ เช็คตั้งแต่วันที่15แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเป็นศูนย์อื่นนะ แต่นี่เอารถผมเข้าวันที่15แล้วไปดองไว้ จนผมถามเรื่อยนะผม ไลน์มาถามเรื่อยแล้วก็แบบว่า ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยผมอ้าว แล้วเมื่อไหร่จะทำให้ผมเมื่อไหร่จะเช็ค เราเป็นเจ้าของรถอ่ะเราก็ ร้อนใจใช่ไหมครับ รถเรามีปัญหาเราก็ร้อนใจเราก็อยากจะรู้อ่ะ คุณนัดเราเอาเข้าไปวันที่15วันที่24ยังไม่เช็คให้เราเลยอ่ะ ผมก็มันเกิดอะไรขึ้น ก็บอกอ๋อเดี๋ยวจะเช็คให้เดี๋ยวจะเช็คให้อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ผมไม่พอใจนะ แล้วก็ มันอาจจะเป็นนโยบายของศูนย์หรือว่าพนักงานก็อาจจะน้อยหรืออะไรไม่รู้แหละแต่ว่า ความคืบหน้าอาการหรืออะไรก็ตามอ่ะ ที่เกี่ยวกับรถผมอ่ะ ผมต้องเป็นฝ่ายโทรมาเช็คเองตลอดเลย บอกว่าเดี๋ยวจะโทรมาแจ้งเดี๋ยวจะโทรมาแจ้งก็เงียบหายไปอะไรเงี้ย ก็เลยยังไงดีเนาะ ก็เสียความรู้สึกนิดนึงครับนิดเดียวไม่ได้เยอะแยะอะไร แต่ก็ไม่ควรทำนะแบบนี้ เราก็อยากรู้ว่ารถเราเป็นอะไรยังไง ใช่ไหม แล้วมาดองของเราไว้อย่างเงี้ย โอ้ย สายหมวกกันน็อกก็ฟาดหมวกจังเลย ลืมรัดที่รัดคางนะครับ ลืมใส่สายดีดีลิงก์ ก็ความผิดผมเอง ไม่ได้ขับนานครับ ลืมใส่หมวกกันน็อกแล้วก็คุยเพลินนะครับ ก็ถามอาการรถเรานี่แหละว่ามันเป็นยังไง พอออกมาก็ ไม่สะดวกจะ จอดใส่ซะแล้ว ก็ยังลั่นซอยเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่ได้ขับนานกลับมาเกรงใจคนอื่นเขาอีกแล้วนะ ตอนนี้ขับบ่อยๆมันชินนะฮะ อย่างที่ผมเคยพูดไปว่ามันชินแล้วก็ ความเกรงใจมันก็จะค่อยๆหายไป <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ขับนานกลับมาเกรงใจเขาอีกแล้ว มันดังจริงๆนะครับ แยกวัดใจ เขาต้องให้เรามาก่อนครับท่อเราดัง <laughs> ไม่เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ ใครท่อดังได้ไปก่อนครับ แต่ถ้าเจอด่านท่อดังโดนก่อนครับ แล้วแต่จะเลือก แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันหายไปนะครับ ก็คืออาการดับนั่นเอง เนี่ยขับมายังไม่ดับเลย ก็ขอให้มันหายไปนะครับ เข้าหมู่บ้านก็เหมือนเดิมนะ ต้องใช้รอบต่ำ เพราะว่าเกรงใจครับ ถึงบ้านแล้ว